ครับก็สวัสดีเทรดเดอร์ทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ORC Crypto กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมกลับมาพร้อมกับระบบดีๆ เอามาฝากเพื่อนๆอีกแล้วครับผม ระบบในวันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นระบบเนี่ยที่เน้นในการใช้สัญญาณกรองหรือว่าฟิลเตอร์ถึง 3 ชั้นเลยนะครับ ซึ่งระบบนี้เนี่ยเท่าที่ผมลองทดสอบดูแล้วนะครับ ปรากฏว่าสามารถทำกำไรใน Time Frame 15 นาทีได้อย่างดีเยี่ยมครับ ซึ่ง Time Frame 15 นาทีเนี่ยผมมองว่าเป็น Time Frame ที่ไม่เร็วจนเกินไปแล้วก็ไม่สั้นจนเกินไปนะครับ สามารถเล่นได้ในเวลาที่พอดีแล้วก็เทรดสนุกครับ เป็น Time Frame ที่เล่นแล้วรู้สึกว่าไม่รอนานจนเกินไป และรู้สึกว่าไม่เร็วจนเกินไปนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะนำ indicator เซตนี้มาแนะนำเพื่อนๆครับ แล้วก็จาก Inbox หลายๆ Inbox นะครับที่ทักมาหาผมในเพจนะครับถามว่าทุกระบบเนี่ยที่ผม test นะครับผมจะชอบ test กับเหรียญ BTC นะครับเพื่อนๆก็มักจะถามว่าจริงๆมันใช้กับเหรียญอื่นได้หรือเปล่านะครับผมก็เลยอยากบอกว่ามันใช้ได้กับทุกๆเหรียญนะครับแต่เพื่อนๆเนี่ยจะต้องนำไป backtest กับเหรียญนั้นๆก่อน ว่าเหรียญนั้นๆเนี่ยมันเหมาะสมไหมมัน work ไหมที่จะใช้สำหรับ indicator เซตนี้นะครับถ้าเกิดว่า test ดูแล้วรู้สึกว่าอัตรา win rate โอเคเล่นได้เพื่อนๆพอใจในผล backtest นะครับก็สามารถที่จะนำ indicator เหล่านี้ไปเล่นได้นั่นเองนะครับโอเคและคลิปนี้ก็อีกเช่นเคยนะครับสามารถใช้ได้ไม่ว่าจะเป็น Forex Crypto Stock Gold นะครับสามารถใช้ได้หมดเลยนะครับมาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังดูอยู่ถ้าอยากให้กำลังใจผมนะครับก็สามารถทำได้โดยการกดไลค์ให้กับคลิปนี้และถ้าเกิดว่าอยากติดตามระบบเทรดที่จะมาในอนาคตนะครับเพื่อนๆสามารถกด Subscribe ให้กับช่องเราได้และถ้าเพื่อนๆกดกระดิ่งทุกครั้งที่ผมอัพคลิปเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้รับชมระบบเทรดดีๆเหล่านี้เป็นคนแรกเลยนะครับโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมไปที่การตั้งค่า indicator กันเลยดีกว่านะครับมา ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมขอลบ indicator เหล่านี้ออกไปก่อนนะครับโอเค ก่อนอื่นนะครับให้เราเปิดโปรแกรม tradingview ของเราขึ้นมานะครับจะเป็นโปรแกรมที่เราเนี่ยใช้ดูกราฟโดยเฉพาะเลยนะครับกดที่คำว่า indicator ครับหลังจากกดที่คำว่า indicator แล้วนะครับให้เราพิมพ์ indicator ตัวแรกลงไปนะครับก็คือ Hall Suite นะครับเห็นไหมของคนที่ชื่อ Insilico นะครับที่มีคนใช้ประมาณ 7,500 นะครับกดเข้าไปเลยก็จะได้หน้าต่างแบบนี้มานะครับและ indicator ตัวที่2นะครับตัวนี้เราเรียกว่า Trend Meter นะครับพิมพ์คำว่า trend นะครับแล้วก็เว้นวรรคตามด้วยคำว่า meter นะครับของคนที่ชื่อ lij_mc นะครับที่มีคนใช้ประมาณ 1,800 คนกดเข้าไปเลยนะครับ และก็ indicator ตัวต่อไปนะครับชื่อว่า volume flow indicator ครับก็ให้เราพิมพ์ไปเลยครับ volume แล้วก็ flow นะครับตามด้วยคำว่า indicator นะครับของคนที่ชื่อ lazy bear นะครับกดเข้าไปเลย 1 ครั้งนะครับก็จะได้หน้าต่างแบบนี้มานะครับหลังจากนั้นก็ให้เราปิดหน้าต่าง indicator ไปครับทีนี้นะครับเราจะมาทำการตั้งค่า indicator ของมันหน่อยนะครับ ตัวแรกที่เราจะทำการตั้งค่านะครับ ก็คือตัว Hall Suite นะครับ ให้เรากดนะครับที่คำว่าตั้งค่าตรงนี้นะครับ ในการตั้งค่าตัวแรกนะครับ เราจะเปลี่ยนคลิกตรง Input นะครับ และเราจะเปลี่ยนตัว range ตรงนี้ครับ จากเดิมที่เป็น 55 นะครับ เราจะแก้ให้เป็น 150 นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็คลิกโอเคเลยครับ ในตัวแรกเราจะแก้ไขแค่นี้นะครับ ตัวที่2นะครับ นั่นก็คือตัว Trend Meter นะครับ ให้เราคลิกตรงรูปเฟืองตัวนี้เช่นกันนะครับ ตั้งค่า เราจะแก้ในส่วนของ Style ครับ ในส่วนของ Style นะครับ เราจะเอาเครื่องหมายถูกที่คำว่า Signal 1เนี่ยออกไปเลยนะครับ เปลี่ยนแค่นี้นะครับ หลังจากนั้นก็กดโอเคไปเลยครับ ตัวสุดท้ายก็คือตัว Volume Flow Indicator นะครับ ให้เราคลิกตั้งค่าตรงนี้ครับ เราจะแก้ในส่วนของ Style นะครับ ในส่วนของ Style ให้แก้ตัว EMA ครับ ให้มันมีความเข้มขึ้นมาหน่อย เราจะได้ดูง่ายครับ แล้วก็ให้มันหนาขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ประมาณนี้เลย แล้วก็กดที่คำว่า Input ครับ ตรง Input เราจะแก้ 2 ตัวนะครับ ก็คือแก้ตัว Max Vol แล้วก็ Signal นะครับ ตัว Max Vol ที่เขียนว่า 2.5 นะครับ เราจะแก้ให้เป็น 0.5 ครับ แล้วก็ตัว Signal จากที่เป็น 5 เราจะแก้เป็น 20 ครับ ประมาณนี้เลย หลังจากนั้นให้เรากดโอเคไปครับ ตอนนี้นะครับ Indicator ก็พร้อมที่จะให้เราเนี่ยนำไปใช้งานแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันครับว่าในการเล่นทั้งขา buy และขา sell เนี่ยมีเงื่อนไขอย่างไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นก็ให้เพื่อนๆเนี่ยปรับ time frame ไปที่ 15 นาทีก่อนนะครับ ในที่นี้ผมปรับไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับ เราก็มาดูกันครับว่าเราเนี่ยจะใช้คู่เหรียญตัวไหนในการเล่นนะครับ ในที่นี้ผมใช้คู่เหรียญ SAND USD นะครับ เพื่อนๆก็ปรับคู่เหรียญเป็นตามที่เพื่อนต้องการเลยนะครับ เรามาดูในขา buy กันว่าขา buy เล่นยังไงครับ ขา buy นะครับ เงื่อนไขที่ 1 ในการที่จะเข้าขา buy นะครับ คือ 1 แท่งราคานะครับ หรือว่าแท่งเทียนของเราเนี่ยจะต้องมีการปิดตัวเหนือเส้น Hall Sweet Line ให้ได้นะครับ และเส้นตัว Hall นี้จะต้องเป็นสีเขียวนะครับ หากเส้นเริ่มเป็นสีเขียวแบบนี้ เราจะจ้องในการเข้าสัญญาณ buy ทันทีครับ เงื่อนไขต่อมาเงื่อนไขที่2นะครับ ในการเข้าสัญญาณ buy นั้นนะครับ จะต้องมีจุดเขียวเกิดขึ้นเรียงกัน 4 จุดแบบนี้ครับ จุดเขียวจะต้องเกิดขึ้นเรียงกัน 4 จุดแบบนี้ และจุดเขียวที่เกิดขึ้นจะต้องมาพร้อมกับเส้นด้านล่างที่เป็นสีเขียวเช่นเดียวกันครับ เงื่อนไขที่3นะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะเข้าสัญญาณ buy อย่างครบถ้วนเนี่ย ตัว volume flow indicator นะครับ จะต้อง bullish ความ bullish คือจะต้องเกิดเส้นสีเขียว ยืนเหนือเส้นสีเหลืองให้ได้ครับ หากเกิดสัญญาณขึ้นแบบนี้และครบเงื่อนไขแบบนี้ เราจะทำการเปิด buy position ทันทีครับ ทีนี้ลองซูมกันเข้ามาดูใกล้ๆครับ อย่างตรงจุดเนี้ยเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าสัญญาณเนี่ยมันเกิดก้ำกึ่ง มันไม่ชัดเจนครับ ถ้าสัญญาณไม่ชัดเจนแบบนี้นะครับ ผมจะไม่ทำการเข้าเล่นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมซูมออก แล้วก็แค่ปล่อยครับให้กราฟเนี่ยมันรันต่อไปนะครับ เมื่อเกิดสัญญาณที่ชัดเจนเราถึงจะเข้าเล่นนะครับ จากกรณีตรงนี้นะครับ สัญญาณนี้มาแล้วนะครับ แต่ก็จะเห็นว่า เกิดอะไรขึ้นครับ เส้นสีเขียวเนี่ยมันอยู่ใต้เส้นสีเหลืองเห็นไหมครับ แบบนี้ก็ถือว่าสัญญาณไม่ครบไม่ชัดเจนนะครับ แบบนี้ผมก็จะไม่ทำการเข้าเล่นนะครับ แล้วก็จะปล่อยให้กราฟมัน run ไปก่อนเพื่อหาสัญญาณต่อไปนั่นเองนะครับ ตอนนี้เกิดสัญญาณที่ครบเงื่อนไขแล้วนะครับ เมื่อครบแบบนี้ผมก็จะทำการเปิด buy position ขึ้นมาเมื่อปิดแท่งนี้ ทันทีนะครับ เมื่อปิดแท่งนี้ผมเปิด buy position ครับ แบบนี้เลย ผมลาก stop loss ไว้ที่ตัว swing low นะครับ และผมก็ลากให้ RR เนี่ยได้ประมาณ 1.5 นะครับ หลังจากนั้นผมก็ปล่อยให้กราฟมัน run ไปครับ ก็จะเห็นว่าตรงจุดนี้นะครับ เราสามารถที่จะทำกำไรได้แล้วครับ หลังจากนั้นตราบใดที่ยังเป็นขา buy เทรนขาขึ้น เรายังเล่นเรื่อยๆครับ เราก็จะปล่อยให้กราฟมัน run ไปจนกว่าจะเจอสัญญาณต่อไปนะครับ ตรงจุดนี้เราเจอสัญญาณอีกแล้วครับ แต่สัญญาณตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าเราเข้าเล่นไม่ได้เพราะอะไรครับ เพราะว่าแท่งเทียนไม่ปิดตัวเหนือเส้น Halt Sweet Line นั่นเองนะครับ เราจะปล่อยข้ามไป แต่เราเจอสัญญาณนี้ครับที่ปิดตัวเหนือ เราก็ทำการเปิด buy position ขึ้นมา และลากตัว stop loss เนี่ยไว้ที่ swing low ในบริเวณนี้ก็คือแท่งก่อนหน้านั่นเองนะครับ แล้วก็ลากให้ค่า RR เนี่ยได้ประมาณ 1.5 ครับ ประมาณนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะปล่อยให้กราฟเนี่ยมัน run ไปครับ ก็จะเห็นว่าตรงจุดนี้เราก็สามารถที่จะทำกำไรได้อีกแล้วนะครับ เรามาดูกันต่อครับ ตรงจุดนี้มีอีกแล้วครับ แต่เงื่อนไขไม่ครบ เพราะว่าแท่งเนี่ยอยู่ใต้เส้น Halt Sweet Line และเส้นยังเป็นสีแดงอีกด้วย แบบนี้เราจะไม่ทำการเข้าเล่น ถือว่าเป็น false signal เราก็ข้ามไปนะครับ ต่อมาดูแท่งนี้ครับ แท่งนี้เนี่ยเหมือนจะครบนะครับ แต่บาร์ด้านล่างเป็นสีแดง และตัว flow ครับ ก็เป็น bearish แบบนี้ก็ข้ามนะครับ ไปรอเล่นสัญญาณที่ชัดเจนนะครับเรามาดูกัน แบบนี้ก็ไม่ได้นะครับ ก็ถือว่าสัญญาณเนี่ยไม่ชัดเจนอีกเช่นเดียวกันนะครับ เราก็ข้ามไปเนาะ ตรงนี้นะครับสัญญาณก็ถือว่าเป็น false อีกแล้วนะครับเราก็ยังคงข้ามไปต่อนะครับ เพื่อหาสัญญาณที่ถูกต้องนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ผมขอกอกลับไปนิดนึง ตรงจุดนี้นะครับจะเห็นว่าสัญญาณเนี่ยเกิดขึ้นแล้วนะครับ เมื่อเกิดสัญญาณแบบนี้ผมก็จะทำการเปิด buy position ทันที เงื่อนไขครบทุกอย่างนะครับ แล้วก็ลาก stop loss ไว้ที่ประมาณ swing low ตรงนี้ แล้วก็ลาก RR ครับ ให้ได้ประมาณ 1.5 ผมก็ปล่อยให้กราฟมัน run ไปครับ ก็จะเห็นว่าตรงจุดนี้เราก็สามารถที่จะทำกำไรได้อีกเช่นเดียวกันนะครับผมก็ปล่อยให้กราฟมัน run ไปต่อเพื่อหาสัญญาณต่อไปครับ ตรงจุดนี้สัญญาณมาอีกแล้วนะครับ ผมก็ทำการเปิด buy position ขึ้นมาทันทีครับ stop loss ก็ลากไว้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ลากให้ได้ RR เนี่ยประมาณ 1.5 นะครับ ก็แบบนี้เลยนะครับ เราก็ปล่อยให้กราฟเนี่ยมัน run ไปครับ จะเห็นว่าตรงจุดนี้เราแพ้แล้วนะครับ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้อยู่แล้วนะครับในการเทรดในตลาดนะครับ นั่นคือเราจะต้องมีการแพ้นะครับ แต่เราก็จะหาสัญญาณเล่นต่อไปนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูในฝั่งของขา sell บ้างครับว่าขา sell เนี่ยเล่นอย่างไรนะครับ ขา sell วิธีการเล่นนะครับ 1. ตัวราคาครับจะต้องอยู่ใต้เส้นตัว Hall Sweet Line ให้ได้ครับ ราคาอยู่ใต้หมายความว่าไง หมายความว่าจะต้องอยู่ใต้เส้นนี้ครับ ซึ่งเป็นสีแดง เส้นสีแดงตรงนี้นะครับที่อยู่ใต้เส้นสีแดงตรงนี้เนี่ย แท่งเทียนจะต้องปิดตัวและมีราคาอยู่ใต้เส้นสีแดงตรงนี้ด้วยครับ เมื่อปิดตัวและมีราคาอยู่ใต้เส้นสีแดงแบบนี้นะครับ ต่อไปเรามาพิจารณาที่ตัว Trend Meter ครับ ตัว Trend Meter จะต้องขึ้น Red Dot ครับ คือจุดสีแดงเรียงกัน 4 จุดแบบนี้ เมื่อจุดสีแดงเรียงกัน 4 จุดนะครับ เส้นด้านล่างจะต้องเป็นสีแดงด้วยครับ และตัวสุดท้ายคือตัว Volume Flow Indicator นะครับ จะต้องเกิดความ bearish ครับ ความ bearish คือเส้นสีเขียวจะต้องอยู่ใต้เส้นสีส้ม เมื่อครบเงื่อนไขแบบนี้ผมก็จะทำการเปิด Sell Position ขึ้นมาทันที Stop Loss นะครับผมก็จะลากไว้ที่ประมาณ Swing High ก็ประมาณนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะลากให้ค่า RR เนี่ยได้อยู่ที่ประมาณ 1.5 นะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วผมก็จะปล่อยกราฟเนี่ยมัน run ไปครับ ก็จะเห็นว่าตรงจุดนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะทำกำไรได้อีกแล้วเห็นไหมครับ เราก็รอหาสัญญาณต่อไปครับ ตรงจุดนี้เกิดสัญญาณอีกแล้วนะครับ เงื่อนไขครบทุกอย่างเลยนะครับ ปิดแท่งนี้นะครับ ผมก็ทำการเปิด Sell Position ขึ้นมาทันทีครับ Stop Loss เราก็จะลากไว้ที่ประมาณ Swing High ประมาณนี้ แล้วก็ลาก RR ให้ได้ประมาณ 1.5 ก็จะเห็นว่าตรงจุดนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะทำกำไรได้อีกเช่นเดียวกันครับ เราก็หาสัญญาณต่อไปอีกนะครับ ว่าจะเกิดสัญญาณขึ้นอีกหรือไม่นะครับ แบบนี้เหมือนจะเกิดสัญญาณ buy นะครับ แต่ว่าเป็น false signal เพราะว่าไม่ครบตามเงื่อนไขเราก็จะไม่เล่นนะครับ เห็นไหม เหมือนจะเกิดสัญญาณ buy นะครับ ครบทุกอย่างเลย แต่ตัว Hall Sweet ครับ เป็นสีแดงแบบนี้เราก็จะข้ามไปนะครับ รอหาสัญญาณที่ถูกต้องนะครับ เราถึงจะเล่น ตรงจุดนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าแท่งราคาไม่ปิดตัวใต้เส้น Hall Sweet นะครับ แบบนี้เราก็ไม่เล่นเช่นเดียวกันนะครับ ก็ปล่อยข้ามไปนะครับ แท่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าเป็น false signal นะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นว่าสัญญาณเนี่ยเกิดขึ้นมาอีกแล้วนะครับ แต่อะไรครับ แต่ตัวแท่งเทียนไม่ปิดตัวใต้เส้น Hall Speed Line แบบนี้นะครับ เราก็จะไม่ทำการเข้าเล่นอีกเช่นเคยครับเห็นไหม เมื่อเราไม่ทำการเข้าเล่นตรงจุดนี้นะครับ เราก็จะ skip หรือว่าข้ามไปเลยนะครับรอหาสัญญาณต่อไปนะครับ ต่อมาสัญญาณต่อมาคือสัญญาณนี้ครับ เห็นไหมว่า false signal อีกแล้วนะครับ เราก็จะข้ามไป ตัวนี้ก็ถือว่า false signal อีกนะครับ ทีนี้เราเจอสัญญาณ buy ขึ้นมาอีกแล้วครับ ตรงนี้ถูกต้องนะครับ ครบเงื่อนไขแบบนี้เราจะทำการเปิด buy position เมื่อปิดแท่งนี้ทันทีครับ หลังจากนั้นเราก็จะลากค่า RR เนี่ยให้ได้ประมาณ 1.5 นะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ปล่อยให้กราฟมัน run ไปครับ ตรงจุดนี้นะครับก็จะเห็นว่าเราแพ้อีกแล้วนะครับ เห็นไหมนี่คือสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในการเทรดอยู่แล้วนะครับ เป็นเรื่องปกติ เราก็แค่รอสัญญาณต่อไปนะครับ ที่จะทำให้เราเนี่ยเข้าเล่น ตรงจุดนี้เกิดสัญญาณ sell แต่ว่าตัว volume flow เนี่ยไม่อนุมัติให้เราเข้าเล่นเห็นไหมสัญญาณ buy พวกนี้ก็ ignore ไปเลยนะครับเห็นไหมครับ ปล่อยไปเลยนะครับ เกิดสัญญาณ buy ตรงนี้อีกแล้วนะครับ เมื่อเกิดสัญญาณ buy ตรงนี้นะครับ เงื่อนไขครบทุกอย่างเลยนะครับ เมื่อเงื่อนไขครบแบบนี้นะครับ เราก็จะทำการเปิด buy position ขึ้นมาทันทีครับ stop loss swing low ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลาก RR ให้ได้ประมาณ 1.5 นะครับ ตรงจุดนี้ก็จะเห็นว่าเราชนะอีกแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการเข้าเล่นในระบบนี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะนำระบบนี้ไปเล่นนะครับ ก็สามารถที่จะนำระบบนี้ไปลองเล่นได้นะครับ และก่อนเล่นอย่าลืมที่ผมบอกทุกครั้งนะครับ เราจะต้องทำการ back test กับคู่เหรียญนั้นๆ ใน time frame นั้นๆ ก่อนนะครับ เราถึงจะสามารถนำระบบนี้ไปเข้าเล่นได้นะครับ และถ้าเพื่อนๆพอใจกับผลของการ back test นะครับ เราจึงจะนำระบบนี้ไปเล่นในตลาดจริงครับ ไม่ว่าจะเป็นการเทรดจริงนะครับ หรือว่าจะลองกาง RR ในตลาดจริงดูก่อนก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นแล้วว่ามันคุ้มค่าที่จะเล่นเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถที่จะนำไปเล่นได้ครับ อย่างที่ผมเคยบอกในทุกๆคลิปนะครับ อย่าเชื่อผม อย่าเชื่อคนอื่น อย่าเชื่อใครก็ตามแต่นะครับ เพื่อนๆต้องเชื่อตัวเองนะครับ เชื่อจากการได้ลอง backtest ดูด้วยตัวเองจริงๆนะครับ ว่าตรงจุดนี้เนี่ยมันสามารถที่จะเข้าเล่นได้ สามารถทำกำไรให้กับเพื่อนๆได้นั่นเองนะครับ แล้วก็อีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนในการลงทุน เป็นเพียงการแนะนำการใช้งาน indicator เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสงสัยหรือว่าอยากสอบถามตรงไหนเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ หรือว่าทัก inbox Facebook มาหาผมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ